ต้นได้นะครับในราคา 199 บาท
ครับสวัสดีครับตอนนี้
นะครับเอาผ้าไปให้ได้เลยนะครับ
ก็อยู่กับช่อง YouTube สันติปากพนังนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่งาน
199 วันนี้เราตั้งใจ
ทอดกฐินวัดทุ่งเฟื้ออำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
นะครับเราตั้งใจที่จะถวายผ้ากฐิน นะครับ อนุโมทนาบุญแก่
ตอนนี้ก็ประมาณ9 นาฬิกากว่าๆนะครับ
199 ฐานจะมีความก้าวหน้า
นี่ครับบรรยากาศงานทอดกฐินนะครับ
มีความก็เรียกว่า
ที่วัดทุ่งเฟื้อนะครับ เดี๋ยวก็จะถ่ายบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆนะครับ
ก้าวไปข้างหน้า ก้าวหน้าเจริญ
ก็ฝากติดตามช่อง YouTube สันติปากพนังด้วยนะครับ
ด้วยอายุวันนาสุขะนะครับ
ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ที่งานทอดกฐินวัดทุ่งเฟื้อนะครับอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็ให้ดูบรรยากาศโรงทานนะครับตอนนี้ก็คนเยอะครับ จุดนี้ก็มีขนมจีนนะครับ บรรยากาศโรงทาน นี่ครับตอนนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube สันติปากพนังนะครับ คนเยอะมากครับ ทอดกฐินวัดทุ่งเฟื้อ ครับก็มีข้าวแกงขนมจีนครับหลากหลาย นี่ครับคนเยอะ นี่ครับคนเยอะมากครับบรรยากาศโรงทานงานทอดกฐินวัดทุ่งเฟื้อนะครับ
นะครับเรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับจะได้รวมกันรวมบุญในการแห่พากฐินนะครับได้รวมบุญในการแห่พากฐิน
นี่ครับงานทอดกฐินวัดทุ่งเฟื้อนะครับ
ในงานทอดกฐินประจำปี 2568 นะครับของวัดทุ่งเฟือในวันนี้ในวันพุธที่ 22 ตุลาคม 2568 นะครับดร.พระครูสุติเกตานุรักษ์นะครับเจ้าวาดวัดทุ่งเฟือ นะครับพระมหาบวรนะครับ เจ้าคณะอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับพระครูเอมคุณสุนทรนะครับเจ้าคณะตำบลสวนหลวงนะครับนี่ก็เป็นพระ
นะครับจับจองในการได้เลยนะครับ
ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube
ถ้า เดิน
สันติปากพนังนะครับให้ดูบรรยากาศโรงทาน
นะครับก็มาต่อโย นะครับ
งานทอดกฐินวัดทุ่งเฟื้อ
สร้างบุญสร้าง
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
โอ้นี่มาสุดบาสโล บาสโลเจปูเดินไม่เลยวดเนี่ยคืนถ้าว่าเจ็บท่านะ
นี่ครับ นี่ครับคนเยอะครับ
นี่นะครับ ตุนบาสโลแต่เดียวนั่ง
นี่ก็เป็นพวกลูกชิ้นนะครับ
ก็ยกนำถุงนะครับนำมาข้าว
ลูกชิ้นพร้อมน้ำจิ้ม
มาภายในวัดนะครับ วันนี้มีจุดบาสโลดด้วยนะครับสวยๆงามๆ